สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กตาจะมาเปรียบเทียบการใช้กระดาษโฟโต้แบบม้วน และกระดาษโฟโต้แบบแผ่นค่ะ มาเปรียบเทียบกันนะคะว่าใช้แบบไหนคุ้มค่ากว่ากัน ใช้แบบไหนประหยัดกว่ากันค่ะ เนื่องด้วยมีลูกค้าบางส่วนได้นำกระดาษม้วนมาตัดเป็นกระดาษแผ่นนะคะ แล้วก็นำไปปริ้นภาพ ซึ่งถามว่าประหยัดกว่าไหมประหยัดกว่าจริงค่ะ เพราะว่ากระดาษม้วนพอเรานำมาตัดเป็นกระดาษแผ่นเนี่ยราคาต้นทุนจะตกอยู่ที่ 1 บาทเท่านั้นนะคะ ในขณะเดียวกันกระดาษโฟโต้แบบแผ่น ราคาตกอยู่ที่ต้นทุนแผ่นละ1บาท25 สตางค์ กระดาษม้วนเนี่ยจะถูกกว่า 25 สตางค์ต่อ 1 แผ่นนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราคิด เวลาการปริ้น 1,000 ภาพ 1,000 แผ่นนะคะ ก็จะประหยัดไปถึง 250 บาท ลูกค้าหลายท่านฟังแบบนี้นะคะ ก็คงจะเทใจให้กับกระดาษโฟโต้แบบม้วนใช่ไหมคะ เพราะว่าประหยัดต้นทุนไปถึง 250 บาทเลยทีเดียวนะคะ เมื่อพิมพ์ภาพออกมา 1,000 แผ่น แต่อย่าลืมคิดถึงการปริ้นด้วยนะคะ เวลาคุณปริ้นภาพออกมาเนี่ยแน่นอนนะคะว่าจะต้องเกิดปัญหา เนื่องด้วยกระดาษโฟโต้แบบม้วน มันจะมีลักษณะความม้วน ความโค้ง ความงอค่ะ เวลานำไปปริ้นนะคะ ภาพก็จะอาจจะ มีการเลอะตรงปลายนะคะ หรือว่าภาพเกิดความเสียหายได้ เพราะว่าเวลาปริ้นออกมาหัวพิมพ์จะเกิดอาการสะบัดนะคะ เนื่องด้วยกระดาษมีลักษณะงอค่ะ ดังนั้นนะคะ ในอนาคตเวลาคุณปริ้นไปจำนวนมากๆ หัวพิมพ์อาจเกิดความเสียหาย คุณต้องจ่ายค่าซ่อมหัวพิมพ์ในราคาหลักหลายพันบาทนะคะ แล้วมาเปรียบเทียบกับที่คุณประหยัดต้นทุนไป 250 บาทต่อ 1,000 ภาพที่คุณปริ้นออกมา แบบไหนคุ้มค่ากว่ากัน ลูกค้าก็ลองพิจารณาเอาเองนะคะ ดังนั้นกล่าวโดยสรุปค่ะ วิธีการใช้สำหรับกระดาษโฟโต้แบบม้วน และกระดาษโฟโต้แบบแผ่นนะคะ ต้องใช้ให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์และลักษณะของงานนั้นๆค่ะ ถึงจะถือว่าคุ้มค่าที่สุด ลูกค้าท่านใดสนใจสำหรับกระดาษโฟโต้ของดีตะวันไม่ว่าจะเป็นแบบม้วนหรือแบบแผ่นนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยค่ะ ที่ LINE Official ของเรา @DTAWAN หรือจะเป็น Facebook Fanpage ค่ะ กระดาษโฟโต้ by ดีตะวัน นึกถึงกระดาษโฟโต้ นึกถึงดีตะวันค่ะ